สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือสกู๊ปพิเศษ 5 Teams One Throne 5 ทีม 1 บัลลังก์ตอน
นี่คือสโมสรที่สร้างประวัติศาสตร์ นี่คือสโมสรที่มีการเชียร์ไม่เหมือนใคร นี่คือสโมสรที่เต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ นี่คือ SCG เมืองทอง United ครับ
จากโกยันตัวเพชรฆาตจบสกอร์ เมืองทองอัดแน่นด้วยสตาร์ทีมชาติไทย กะเจาะตะข่ายทีมนี้เปรียบเสมือน Mission Impossible เพราะกิเลนผยองมี 2 ปราการหลังทีมชาติรูปหล่อกัปตันทีมณัฐพรพันฤทธิ์ พานุพงษ์วงศารวมไปถึงโกมือหนึ่งทีมชาติไทยอนาคตไกลกวินบินได้ มิดฟิลด์บัญชาการโดยนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในแผ่นดินไทย เจ้าพ่อส่องไกล number 7 ดัสกรทองเหลาฤดูกาลก่อนอาจจบแค่ที่ 3 แต่เปิดฤดูกาลใหม่นี้มา 8 นัด เมืองทองพังงาเป็นจ่าฝูงยิงคู่แข่งไป 20 ลูก ซึ่งเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดา จัดไป 6 ประตู รั้งตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดไทยลีกณวินาทีนี้ การปรับโฉมเสริมทัพปีนี้ของเมืองทองน่าสนใจกว่าใครๆ เขาเคยประกบคาค่าโรนัลโดและดร็อกบ้ามาแล้ว Ri Kwang-Chon กองหลังกัปตันทีมชาติเกาหลีเหนือ อายุแค่ 26 ติดทีมชาติถึง 63 นัด และเคยพาทีมไปปะทะกับบราซิล โปรตุเกส และไอวอรี่โคสต์ในฟุตบอลโลก 2010 มาแล้ว เกมรุกก็สุดจี๊ด Mario Gjurovski กองกลางตัวรุกทีมชาติมาซิโดเนีย ฤดูกาลแรกในไทยลีกซูเปอร์ Mario วัย 26 ก็ชนะใจสาวๆด้วยความเท่ และชนะใจสาวกเมืองทองด้วยลีลาและการจบสกอร์ เขาซัดไปแล้ว 4 ลูก และเป็นดาวซัลโวอันดับ 3 ของไทยลีก นอกจากเล่นมาแล้วเมืองทองเก่งเหลือเกินกับลูกมหัศจรรย์ ซัดนี้โดยดัสกรทองเหลา ช็อตนี้พิจิตรพงษ์เฉยฉิว พรุ่งนี้ห้ามพลาดปกตินักบอลก็ต้องเดาะบอลแต่สุดหล่อแห่งเมืองทองขอโชว์เดาะทองครับ โอ้โห